นะครับผมวันนี้เรามี รถ โทมิกะทอมมี่มารีวิวนะครับ โปรดติดตามกันนะครับ อย่าลืมร่วมกันบริจาคให้ยูนิเซฟนะครับ สนับสนุนยูนิเซฟด้วยกันนะครับ ช่วยเหลือเด็กทั่วทั้งโลกนะครับผม For Every Child นะครับ ช่วยเด็ก จากเด็กขาดอาหารนะครับ แล้วก็เด็กป่วยเป็นโรคนะครับ แล้วก็ เด็ก ขาดการศึกษานะครับ แล้วก็เด็กอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย เช่น สงครามหรือว่าการต่อสู้นะครับ ยูนิเซฟจะเข้าไปแล้วก็ช่วยด้านอาหารนะครับยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ความปลอดภัยของเด็กนะครับรวมผู้ลี้ภัยด้วยนะครับ ผู้ลี้ภัยด้วยเนาะ โอเค สามารถช่วยสนับสนุนยูนิเซฟได้ที่ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับผม แล้วก็สำเนาคือ capture หน้าจอไว้ก็ได้ capture หน้าจอแล้วส่งไปที่ Line Official UNICEF Donation นะครับ แล้วขอใบกำกับภาษีหรือขอใบอนุโมทนาก็ได้เขาจะมีว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือถ้าเกิดบริจาคผ่าน QR code ไปเลยนะครับ เข้าธนาคารเลยนะครับ เป็นบัญชีขององค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทยนะครับผม อย่าลืมทำบุญยูนิเซฟด้วยกันนะครับ เพราะเราไม่รู้จะเกิดเป็นอะไรกันดังนั้น ยูนิเซฟไปทั่วโลกขอบคุณนะครับ ดังที่เราเกริ่นนำไปแล้วนะครับ ผมวันนี้พบกับ ท่านรองนะสวัสดีนะครับ ทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิวรถกระจิ๋วคันหลังกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วพบกันครับ ใกล้พอไหมครับหรือเอาอีกนิดอีกนิดแล้วกันเนาะมันน่าจะใกล้แล้วนะครับซูมไหมซูม กำลังดีเนาะโอเค ขอบคุณท่านเจ้าของรถที่ส่งมาให้นะครับ ก็เราจะรีวิวนะครับ รถโทมิกะทอมมี่นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับคันนี้เป็นรถโทมิกะทอมมี่นะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยเป็นรถโมเดลสะสม หลายท่านไม่เข้าใจว่าต่างกันยังไง ขออธิบายโดยสังเขปนะครับ โทมิกะโทมี่จะเป็นโทมิกะมีตราโทมิกะเลยนะครับ และเขียนว่าโทมี่นะครับ อันนี้เป็นรถพิเศษไหม ก็รถที่แตกต่างกับรถชาวบ้านเขานะครับ มาตอนแรกสีเขาจะกระจุยกระจายกันนี้นะครับ เพราะนี่เป็นรถ speed นะครับ รถซิ่งอยู่นะ ไม่รู้จะเรียกว่าซิ่งแข่งอะไรกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นโทมิกะ พาเรล โทมิกะพาเรลนะก็คือโทมิกะมีโฆษณารถไฟอย่าเพิ่งออกนะครับ เห็นรถแล้วอย่าเพิ่งอออย่าเพิ่งออ เดี๋ยวค่อยเฉลยอีกทีนะครับ เดี๋ยวเปิดประตูดูกันก่อนไหม เห็นแล้วจะเริ่มออกกันเลยทีเดียว เปิดอีกด้านไหมฮะ หลายท่านเริ่มออแล้วเริ่มออแล้วรุ่นอะไร ถูกต้องครับผมนี่คือ Subaru Impreza นะครับผมรถแข่งชื่อดังในอดีตของ ญี่ปุ่นนะของ Subaru เลยนะฮะตัวดังมาก คันนี้คือโมเดล Subaru Impreza นะครับ มี cockpit ด้วยนะเห็นไหมข้างใน เห็นไหมฮะอันนี้คือเป็น Subaru Impreza แต่ทำสีใหม่นะฮะ พอสีเดิมค่อนข้างจะหลุดล่อนไปบ้างนะเข้าใจตามอายุไข แต่เดิมๆยังสวยอยู่นะฮะ เป็นรถ แข่งแน่นอนนะ Subaru Impreza โทมิกะ Subaru Impreza ครับ ดูกันเต็มๆเลยนะฮะ นี่คือ Subaru Impreza เดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดูนะฮะ ขออนุญาตนะครับ นี่นะฮะทุกท่าน Tomica 2000 Tomy number 54 1:59 สเกล 1:59 Subaru Impreza WRC นะครับ WRX นะครับ Subaru Impreza สวยจริงๆ เป็นหนึ่งในรถแข่งนะฮะ ที่ดังสมัยก่อนเลยล่ะ หลายท่านไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ โอเค แล้วค่อยพบกันทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ ขอบคุณมากที่มาชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ